สุดท้ายก็ไม่ไหวสำหรับทีมชาติจริงๆสำหรับรัฐพรแล้วก็ดัสกรฮะก็เสียใจนะ
ก็เสียใจครับ ก็
อืม
มันเป็นบอลที่
อืมมีความหวัง
สี่ปีมีครั้ง แล้วก็เรายังมีความหวังอยู่ถึงแม้เราจะหวังถึงสองต่อก็ตาม
อืม
แต่ก็
อืม
ก็ก็ไม่เป็นไร
ครับ
คนที่ สมบูรณ์กว่าดีกว่า
เออ
ดีกว่าผมลงไปแล้วจะแย่กว่าเดิม
เออ
เพราะว่าฟุตบอลไม่ได้เล่นคนเดียวเล่นเล่นตั้งสิบเอ็ดคน
ครับ
แล้วก็มีสำรองที่ดีอีกหลายคน
อืม อืม ครับวินนี่เขาเข้าใจฮะ ทั้งคู่เลย
ก็เข้าใจก็วันที่ไป
อืม
ขึ้นเครื่องไปที่เชียงใหม่
ครับ
ไปซ้อมวันแรกเขาก็เห็นสภาพผมแล้วว่าว่าว่าผมเล่นไม่ไหว แล้วเขาให้ผมพักอยู่ประมาณสองสามวัน
อืม
แล้วเขาก็ให้ผมลองใหม่อีกที
อืม
แล้วเขาก็เห็นว่ามันมันไม่ดีขึ้น
อืม
คือมันมันไม่ใช่เหมือนแผลเป็นที่
อืม
มันเห็นว่าหายแล้ว แต่นี่มันแผลมันอยู่ข้างในก็
อืมอืม
ก็มันก็ต้องเป็นเรื่องของระยะเวลาที่จะต้อง
ครับ
ต้องรักษาแล้วก็ค่อยๆดูไปวันต่อวัน
เออ
คือแต่ณตอนนี้มันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าผมก็เอาง่ายๆก็คือ นี่สักสองเดือนแล้วล่ะที่ไม่ได้
อืม
เกือบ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 สองเดือนเดือนครึ่งที่ไม่ได้เตะบอลแบบ บอลไกลๆไม่ได้วิ่งหนักๆคือแค่แค่ซ้อมคือซ้อมได้ซ้อมกับทีมซ้อมได้แต่แต่ไม่ได้พอเวลาลง
ครับ
small size ลงเกมผมไม่ได้เล่นก็คือ
อืม
คือเอาง่ายๆคือวิ่งได้แต่แต่ไม่ได้ลงเกมอะครับ
อือฮึวันนี้เป็นวันแรกที่ได้กุนซือคนใหม่มาด้วยนะฮะก็หวังว่านักเตะเราก็จะปรับตัวได้กับโค้ชนะฮะทันไหมฮะ
ก็ ก็ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะดีครับ <laughs> ก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ฟุตบอลมันก็อย่างนี้ครับเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งก็
อืม อืม
ถ้ามีเวลาให้เขาปรับตัวเข้าหาเราแล้วเราปรับตัวเข้าหาเขามันก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ก็ต้องให้เกียรติเขาคือเขาเป็นโค้ช
อืม <laughs>
<laughs> อยู่ยาวๆแน่นอนครับเพราะว่าผู้บริหารคัดสรรมาแล้ว
ครับก็หวังว่าช่วงที่เวลาที่เหลือทั้งสภาพร่างกายของโอ๊ตแล้วก็เพื่อนร่วมทีมจะเข้ากับระบบของกุนซือคนใหม่นะ
ครับก็ก็หวังว่าอย่างนั้นคือเราต้องมองระยะยาวว่าที่ให้ให้ให้โค้ชแล้วก็นักบอลเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ที่บอกไปก็คือแมตช์ต่อแมตช์นะครับถ้าแมตช์แรกเราเปิดดีแมตช์ที่สองเราเล่นดีแมตช์ที่สามเราเล่นดีคือเล่นดีไปเรื่อยๆแล้วมีแต้มผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะที่เราจะกลับมาได้
ก็สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆสำหรับทีมชาตินะฮะ ตรงไหนครับโก้ที่เจ็บหนัก
ก่อนหน้านี้ก็ก็ได้ไปร่วมกับซ้อมกับทีมชาตินะเป็น ระยะเวลาพอสมควรนะครับซึ่งตัวเองก็อยากจะเล่นมากแล้วก็พยายามที่จะรักษาตัวเองให้ดีที่สุด ก็สำหรับอาการบาดเจ็บก็เป็นที่แผลเก่าหลังจากที่เจ็บมานานตั้งแต่แมตช์ชิงเอฟเอคัพกับบุรีรัมย์
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็รักษาอย่างเต็มที่ก่อนเดินทางก็ กลับมาจากเชียงใหม่ก็คืนนั้นก็ไป เอ็ม อาร์ ไอ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับว่าก็เป็นข่าวร้ายสำหรับผมด้วยที่ไม่สามารถที่ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนๆได้แล้วก็
อืม
ส่วนตัวแล้วอยากจะเล่นในแมตช์นี้มากแมตช์สำคัญ ว่าเรามีโอกาสที่เข้ารอบเหมือนกัน
อือฮึ
เราจะเป็นไปได้ยากแต่ว่าด้วยด้วยความเชื่อของผมแล้วก็เพื่อนๆผมคิดว่ามัน ถ้าเรายังสู้กันอยู่ผมว่ามันมันน่าจะได้แต่เสียใจผมอยากจะเดินทางไปกับเพื่อนๆนะ
ครับ ก็คือเรารู้ว่าร่างกายเราไม่ไหว เราไปเราก็ไม่สามารถช่วยทีมได้อย่างแน่นอนใช่ไหม เราก็เลยบอกให้เอาคนที่สมบูรณ์มากกว่าดีกว่า
ก็พยายามปรึกษาแพทย์นะครับปรึกษาคุณหมอไพศาลแล้วก็คุณหมอโต้ง
ครับ
นะครับประจำทีมเมืองทองแล้วก็ทีมชาติอยู่แล้วแล้วก็ เขาก็พยายามจะ ไปก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้รักษาอย่างเต็มที่ก็เหมือนกับว่าเราอยากจะหายด้วยก็พยายาม
อืม อืม
ทำใจแล้วก็ ส่วนตัวแล้วอยากจะไปเล่นมากถึงจะเจ็บยังไงก็ อยากร่วมร่วมเดินทางไปกับเพื่อน
ครับ
วันเดินทางจะไปส่งเพื่อนเลยไงก็อยากอยาก
อืม
อยากให้ทุกคน เข้าใจตรงนี้แล้วก็อยากให้ทุกคน เชียร์ทีมชาติไทยยังไงแล้วคนไทยด้วยกันแล้วก็อยากให้วันที่ยี่สิบเก้านี้ครับให้แฟนบอลชาวไทยนั่งอยู่หน้าจอทีวีครับส่งแรงใจไปเชียร์ นักกีฬาที่ที่อยู่ประเทศโอมานแล้วก็ทุกๆคนเจ้าหน้าที่ทีมผู้จัดการทีมแล้วก็ทุกๆคนที่ไปอยู่ที่โน่นแล้วก็อยากให้ทุกคนมี เสียงเชียร์ดังๆนะครับแล้วก็ แมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญถ้าเราเข้ารอบได้ทุกอย่างก็ เป็นประวัติศาสตร์ของทีมไทยก็ ฝากแรงใจไปถึงเพื่อนๆที่อยู่โอมานนะครับก็เล่นกันอย่างเต็มที่แล้วก็ผมจะเชียร์อยู่ทางนี้แล้วก็จะเป็นกำลังใจทุกคน
สุดท้ายนักเตะของเรา สองสาม คนก็ไม่ไหวจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพานุพงศ์วีรวุฒิณัฐพร แล้วก็ดัสกรต้องถอนตัวนะฮะ ส่วนตัวผู้บริหารมองยังไงฮะ คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีคนโจมตีเมืองทองอีกแน่นอน
เอ่อก็เราพยายามพูดความจริงนะครับเราเราเราต้อง realistic นะครับต้องยืนบนพื้นฐานความจริง
อืม
คือนักเตะทั้งหมดที่เราได้พูดไปเนี่ยคือได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์สโมสร
ครับ อืม
แล้วก็ ทางสตาฟโค้ชแล้วว่าไม่สามารถที่จะเล่นได้จริงๆ
อืม
และอย่างที่ทราบก็เป็นปัญหานะครับเรา
อืม
ณัฐพรก็ต้องถอนตัวออกมานะครับล่าสุดก็ดัสกร
ครับ เออ
นะครับดัสกรที่ลงไปเล่นแล้วก็เจ็บอาการเดิมนะครับนั่นก็ส่งผลเสีย
อืม อืม
ก็อย่างที่บอกว่าเรายอมเสียสละก็เพื่อเพื่อทีมชาตินะครับก็เสียดายที่ไม่สามารถมีเขาได้ในเกมรอบสุดท้ายแต่ก็
อืม
เป็นเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าเมืองทองมีความจริงใจต่อฟุตบอลไทยแล้วก็ต่อทีมชาติเป็นอย่างมากนะครับนี่นี่เราคงต้องใช้เวลาไม่น่าจะต่ำกว่าสองเดือนสำหรับทั้งคู่
ครับ เออหวังว่าพอจบเกมทีมชาติโอมานเมืองทองจะไม่กลายเป็นแพะ
เอ่อคงคงไม่หรอกครับเพราะว่ามันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าคือวินนี่ก็เป็นคนบอกเองว่า
ครับ เออ
ดรไพศาลแล้วก็วินนี่ก็รู้ว่าไปไม่ได้ก็ต้องหั่นชื่อเขาออก
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ประเด็นที่ว่าทำไมเรากักตำแหน่งโควต้าในทีมชาติทำไมไม่ถอนเรายืนยันได้ว่าเราเราต้องการถอนนะครับเพียงแต่ว่าทีมชาติต้องการใช้
อืม เออ
ดัสกรพานุพงศ์แล้วก็ วีรยุทธ์จริงๆนะครับวีรวุฒิครับ
ครับ ก็หวังว่ากองเชียร์แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนอื่นๆจะเข้าใจสโมสรของเรานะฮะ
ครับก็วอนแฟนบอล คนไทยทุกคนนะครับว่าให้ให้เข้าใจสโมสรนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะ
ครับ ครับ อืม
กักนักฟุตบอลเก็บตัวนักฟุตบอลหรือไปกินโควต้านะครับเราเรารู้นักเตะไม่ไหวเพราะว่าแพทย์ก็เป็นแพทย์ทีมเดียวกัน
ครับ อืม
นะครับแล้วเราก็แจ้งความจำนงไปแล้วว่าเราขอถอนแต่เนื่องจากนักเตะทั้งหมดที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยมีความจำเป็นต่อชาติทางเราก็พร้อมที่จะเสียสละนะครับแล้วก็แต่ในที่สุดก็มันก็ไม่สามารถเป็นไปได้จริงๆก็ก็ตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือจะทำไงให้ฟื้นสภาพทั้งหมดกลับมาให้ได้เร็วที่สุด
ครับ เออ
เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อสโมสร ครับแล้วก็ขออวยพรให้ทีมชาติประสบความสำเร็จเราเชื่อว่าทีมชาติไทยเรามีดีพอที่ชนะโอมานได้ครับ